ใครที่เคยเจอโฆษณานะครับของ Chrono Odyssey แล้วรู้สึกว่าเกมนี้ฮะจะมาพลิกวงการของ mmo เหมือนผมบ้างนะครับ สิ่งที่ผมได้คือ mmo ที่อยู่ในเวอร์ชั่นทดลอง เหมือนเกมที่ยังไม่เคยเอาคนจริงมาเล่นนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองเล่น closed beta นะฮะสามสิบ ชั่วโมง สิ่งที่รู้สึกทันทีเลยก็คือเกมแม่งยังไม่พร้อมที่จะเปิดนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสรุปนะฮะใน closed beta ที่ผ่านมาผมเจออะไรบ้างแล้วก็อันไหนที่มันขัดหูขัดตาบ้างนะครับ เราจะมาพูดคุยแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค อย่างแรกนะฮะ ที่รู้สึกเลยก็คือพวกหน้าตาของ interface ต่างๆครับ มันรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปนะฮะ เข้าใจว่านักพัฒนานะฮะ อยากที่จะให้หน้าจอนะฮะ ดูโล่งสบายตาแหละไม่มีอะไรมาลกจอนะฮะ แต่ปัญหาของมันก็คือมันตัดฟังก์ชันที่มันจำเป็นนะฮะ ออกหมดเลยนะฮะ อย่างแรกก็คือเป็นพวก quest tracker นะฮะ โดยทั่วไปครับ mmo ก็จะแบบรู้ว่าเราต้องทำอะไรนะฮะ อยู่ด้านขวาด้านซ้ายกันแล้วแต่นะฮะ quest อธิบายเข้าใจต้องไปทางไหนทำอะไร แต่สำหรับ Chrono นะฮะต้องบอกเลยว่าเดินหายังไงก็หาไม่เจอฮะ ต้องเดาสุ่มไปฮะ ยิ่งคนไม่เคยเล่นมาก่อนนี่คือแบบโอ้โห ไปไม่ถูกแน่นอนครับ ระบบนำทางของ quest นี่คือรวนมากๆครับ ไม่มีเส้นบอกอะไรนู่นนั่นนี่ฮะ บางทีมีเส้นเส้นจาง ยิ่งเจอ quest Vanguard ที่ต้องไป Chrono Gate แรกนะฮะ โอ้โห หาไม่เจอฮะ เพราะในหมุดมันพาไปด้านบนกระท่อม แต่ว่าปลายทางมันอยู่พิกัดเดียวกัน แต่อยู่ด้านล่างภายในถ้ำนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นคือ minimap ครับ ไม่มีนะฮะสำหรับ Chrono ครับ โอ้โห จะไปไหนทีนี่คือต้องแบบเปิดนะฮะ จอเต็มนะครับ full map ในตัวเกมครับ มีให้แค่แบบเข็มทิศนะฮะ อย่างกับเกม เอฟ พี เอส นะครับ โอ้โห นึกว่าเล่น Battlefield อยู่นะครับ ในขณะที่เกมนี้เป็นเกม mmo Open World นะฮะ มีทั้งขึ้นป่าลงเขาเข้าถ้ำนะฮะ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันซ้อนทับกันนะ คือไม่มีminimap นี่คือตาย ตายแน่นอนครับ ยิ่งผู้เล่นใหม่ยิ่งมึนแน่นอนไปทางซ้ายหรือขวาหรือยังไง ถึงเราจะเปิด map ใหญ่ขึ้นมาครับ ก็ว่างเปล่าเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรในบริเวณนั้นที่จะบอกแบบ monster โซนเลเวลหรือโซนอะไรที่มันชัดเจนนะ พวกเก็บลงเก็บแร่หรือ monster rare ๆต่างๆนะในแผนที่คือไม่มีเลยครับ ในส่วนของกราฟิกนะฮะ ในตัวอย่างเปิดออกมานะโห อย่างเทพ แต่พอมาดูในโค้ดมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ ไม่เหมือนที่คุยไว้นะฮะ peak ที่สุดนี่คือตอนแสงมืดดำปี๋เลย แต่บทจะแสงสว่างแดดนี่โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ความพอดีอยู่ตรงไหนนี่ผมยังดูไม่ได้เลยครับ และจุดหนึ่งครับที่ผมชอบมากเลยคือ ช่องแชทครับมุมซ้ายล่างครับ โอ้โห เล็กเหลือเกิน ไม่รู้ว่าใครคุยกับใครอยู่เวลาเพื่อนทักมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาทักเราหรือว่าเขาทักใคร มันต้องทำระบบสื่อสาร mmo ให้แบบว่าใช้งานได้นิดนึงครับ โอเค เรามาดูในส่วนของการควบคุมหรือว่าระบบเมนูต่างๆนะฮะ เหมือนเอาความรู้สึกที่เอาเกมจากคอนโซลมาทำให้เป็น พี ซี นะฮะ หลาย ๆ ระบบไม่ได้แยกออกเป็นหมวดเป็นหมู่ที่มันชัดเจนนะฮะ แบบเอาไปรวมๆไว้เป็นก้อนเดียวอย่างเงี้ย ยู ไอ ต่างๆ มันดูมันซ้อนกันหลาย สอง ชั้น สาม ชั้นกว่าจะเจอระบบเพื่อนระบบปาร์ตี้นี่คือแบบใช้งานโคตรยากเลยฮะ add เพื่อนทีนี่คือวุ่นวายแน่นอนฮะ จุดที่หลายคนคาดหวังนะฮะ นั่นก็คือ Combat System นะครับ เพราะว่าใน trailer มันดูดีมาก พอมันเล่นจริงนะคือมันแข็งมันทื่อไปหมดเลยฮะ ตัวละครวิ่งนี่คือแบบเหมือนแบบคนไม่มีแรงหรือเหมือนเพิ่งปวดขาอะไรเงี้ยแอนิเมชัน combo มันเหมือนมันขาดความต่อเนื่องไปนิดหนึ่งมันมีจังหวะแบบ gap ที่มันในการใส่ skill ต่อเนื่อง combo กันมันรู้สึกเฮ้ยมันขาดมันที่ผมหงุดหงิดที่สุดเลย ในระหว่าง combat ฮะโดนบอสโจมตีมาในขณะใช้ skill นะเราไม่สามารถกดปั๊มยาในขณะนั้นได้ โอ้โห ผมนี่กดเท่าไหร่มันไม่ปั๊มสักทีวะไม่ปั๊มสักทีวะอะไรเงี้ยต้องรออีกแป๊บหนึ่งอะถึงจะกดได้ครับโอ้โหถ้ามาในจังหวะสำคัญคือเรียบร้อย ในส่วนของระบบเกมหรือพวก progression ต่างๆนะครับมันเหมือนเกมที่ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นระบบเลเวลนะฮะมีไว้แค่ใส่ไอเทมระดับสูงได้ตอนไหน สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ค่า status ที่ได้มันก็ได้แค่ Attack แล้วก็ Defense กายภาพแล้วก็เวท ไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นเลยไม่เหมือนกับตอนที่เราได้ up level ของ Skill Point ของอาวุธนะฮะโอ้โห มันว้าวคือแบบเฮ้ยฉันมี Point up จะเอายังไงจะเอา skill ไหนมาใช้มันดูน่าสนใจกว่า และในส่วนของ Life Skill โอ้โหไอ้นี่ปัญหาใหญ่เลยฮะ ไม่มีสอนไม่มี quest แนะนำก่อนด้วยครับในการสอนว่าเออคุณต้องมีระบบ life skill นะไม่ว่าจะเป็นตัดต้นไม้หายาตกปลาต่างๆ ไม่มีสอนนะฮะ โอ้โห และยิ่งไปกว่านั้นคือ ระบบวัตถุดิบไม่รู้ว่า drop จาก monster ตัวไหน หรือพวกแร่ไม่รู้ว่าแร่มันอยู่ตรงส่วนไหน ต้องลองผิดลองถูกแบบลองจำดูอะไรเงี้ยว่ามันอยู่ตรงไหนอะซึ่งมันเป็นเกม Open World ที่กว้างมาก มันคือฝันร้ายของ Life Skill จริงๆครับ ระบบ craft นี่ต้องบอกว่าหน้าต่างแสดงผลยังรู้สึกว่า <laughs> ยังเป็นรูปแตกๆอยู่เลยฮะ ความละเอียดต่ำมากไม่รู้ใช้ไฟล์อะไรนะฮะ การล่าหีบสมบัติครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ผมชอบมากนะครับตาม map ต่างๆนะครับ มันลุ้นให้ว่าเออได้ของอะไรได้ของดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมลองมาแล้วครับ บอกคำเดียวว่าได้แต่ไอเทมขยะล้วนๆครับ
What the fuck?
สำหรับการท้าดวลนะครับผมรู้สึกว่ามันยังทำออกมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเพราะผมลองท้าดวลกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่าในการ PVP มีขอบเขตที่เล็กมากครับ แล้วก็ skill ของเกมนี้มันเป็นการเคลื่อนที่ซะเยอะนะฮะ เวลาต่อสู้กันก็อยู่ดีๆก็แพ้ เลือดยังไม่ทันหมดเลยก็แพ้คือระบบยังต้องมีการพัฒนาอีกพอสมควร
Surprise, motherfucker.
เรามาพูดถึงบอสกันบ้างครับใน Chrono Gate นะฮะ มีทั้งหมด สี่ บอสนะครับ อันนี้อันนี้บอสไม่ได้เรียงตามความยากนะครับ บางทีบอสก็โหดเกิน บางทีบอสก็ง่ายก็ง่ายเกินไป คือตอนนี้บอส Chrono Gate มันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมปรับให้ใหม่เลยกัน ให้เรียงเป็นบอส สอง หนึ่ง สี่ สาม เรียงจากง่ายไปยาก ใน closed beta ฮะต้องบอกว่ามีบั๊กเยอะมากครับ ผมไปเจอเองหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบั๊กเข้าหิน บั๊กแม่น้ำบั๊ก quest event Nexus นะฮะที่เป็น quest โดมนะฮะ โอ้โห ไปรอตั้งนานไม่เกิดสักที แล้วก็มี quest มอนไม่เกิดบ้างใน dungeon ฟาร์มเงิน มีบั๊ก เอฟ พี เอส ด้วยนะครับอ๋อ เอฟ พี เอส ไม่ไม่ทะลุนะครับ แต่พอเราลดลงมาปุ๊บ เอฟ พี เอส เราก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ดีๆก็บั๊กเฉยเลย ตัวเกม Chrono ครับมันรู้สึกว่ามันโดนเปรียบเทียบนะฮะหรือว่าอวยไว้เยอะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะพอมา test จริงแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงปกเท่าไหร่นะครับเอ่อเหมือนที่โปรโมทไว้นะก็อาจจะรู้สึก fail นิดๆนะฮะแต่ก็ต้องเผื่อไว้ก่อนเพราะว่ามันคือโค้ด beta นะครับมันมีการปรับเปลี่ยนตัดแปลงกันอีกเยอะเลยฮะผมเชื่อว่ามันน่าจะมีโค้ด beta สองด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตัวเกมยังรู้สึกว่ายังเป็นเหมือน prototype อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าอนาคตก่อนที่เกมจะถึงกำหนดเปิดนะฮะจะมีการ test อีกหรือเปล่านะครับถึงจะบ่นจะด่าเยอะนะฮะแต่ก็ยังมีสิ่งที่พอใจอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธที่มันยืดหยุ่นได้ครับสับไปสับมาอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะฮะสนุกดีแล้วก็ monster ต่างๆโอ้โหดีไซน์ถือว่าสวยนะพื้นฐานของเกมโดยรวมก็ก็พอได้นะครับสนุกอยู่ถ้าเราปรับตัวได้แล้วก็คุ้นเคยกับมันนะครับรู้สึกว่ามันเกมมันก็ยังมีความสนุกอยู่ถ้าแก้ไขได้คือแบบว้าวแน่ๆครับ สำหรับโค้ด beta ในส่วนของเกม Chrono Odyssey รอบนี้ก็รู้สึกประมาณนี้แล้วกันนะครับ สรุปมาให้คร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เจอปัญหาเหมือนกันนะฮะลองมาแชร์กันได้ครับ ว่าจะเจอบั๊กเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะฮะก็ลองมาคอมเมนต์กันดูว่าเจออันไหนบ้างครับ จะได้ช่วยกันแชร์นะครับผมสำหรับผมก็เล่นไปประมาณสัก สามสิบ ชั่วโมงนะครับก็เล่นไประดับหนึ่งนะครับหวังว่าจะมีการแก้ไขแล้วก็มีอัปเดตข่าวสารนะครับว่าเออฉันทำถึงตรงนี้แล้วนะในอนาคตนะครับโอเค ก็ประมาณนี้กันก่อนดีกว่าครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม AMPER ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ